สวัสดีทักทายครับ ตอนนี้ ช่างหนวด มาอยู่ที่สีคิ้วนะครับ มาอยู่สีคิ้วมาบ้าน น้องชายคู่เขยกันนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดู อยู่ใกล้มากเลยครับ เห็นไหมครับเป็นแท่งๆฐานเสารถไฟฟ้าความเร็วสูงครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับนู่นเขาพริกเห็นนะครับเขาพริก นี่เสาไฟฟ้าทางด่วน แล้วนี่นะครับข้างล่าง มอเตอร์เวย์ครับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์เปิดใช้เป็นบางจุดบ้างแล้วนะครับ ถึงเขารอบเลยนะครับ มีรถวิ่งด้วยเห็นหลังคารถไหมครับ รถวิ่งบรรยากาศดีมากครับ ใกล้ๆกังหันลมด้วย มองเห็นไหมเอ่ยกังหันลม รีบๆอยู่นู่นเดี๋ยวช่างหนวดซูมให้ดูนะจ๊ะ ใกล้มากครับนู่นกังหันลม กังหันลมลำตะคองนะครับ ซูมนี่ชัดขึ้นมาแล้ว หลายตัวครับ อิจฉาบ้านเขาจัง สถานที่ ธรรมชาติ หน้าหนาวหมอกดีมากเลยครับที่นี่ ครับ กังหันลม กังหันลมเขาเยเที่ยงครับ น่าจะปิดอยู่พักเครื่อง มีตัวหมุนอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับผม มองเห็นหลายตัวอยู่ อันนี้ซูมนะครับถ้าไม่ซูมก็จะเห็นไกลๆนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ซูมก็จะมองไม่ค่อยเห็นแต่มองตาเปล่าจะเห็นนะครับ ซูมเข้าไป นะครับ กล้องช่างหนวดก็จะซูมได้เยอะหน่อย นะครับเห็นตัวกังหันลมเลย บรรยากาศดีครับถ้าเช้านะ แต่ตอนนี้ก็ ร้อนระอุซูมทางด่วนให้ดูครับผม นี่อันนี้คือทางด่วนโคราชบางปะอินนะครับ จำกัดความเร็วที่60นะครับ ถ้าอยู่บนทางด่วนนะผมว่าวิวน่าจะดีมากเลย นู่นครับสวย เขาถ้าจำไม่ผิดลูกนั้นน่าจะเรียกว่าเขาพริก นะครับ แต่ผมว่าบรรยากาศตรงบนทางด่วนน่าจะสุดยอดมาก นี่นะครับ รางรถไฟฟ้าความเร็วสูง ถึงจุดเชื่อมต่อครับเสร็จไปเยอะละ สำหรับตรงนี้ อาจสั่นๆนิดนึงนะครับมือไม่นิ่งนะครับ มีอีกเสาหนึ่งเสารับ กำลังทำนะครับผม นี่เลย